สวัสดีครับท่านผู้ชมในรายการคลิปที่เกมคอนเทนต์นะครับนี้อยู่ในเกม Kampong นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Chapter ทู แบบ speedrun ให้ท่านผู้ชมดูนะว่าเป็นยังไง มันก็ไม่ได้เชิง speedrun หรอกโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย โอเคนะครับ
ใหญ่เลยของเก๊ก
มาต่อกันในส่วนของตัวเกมนะ ก็คือตอนนี้นะครับผมเราจะเข้ามาเล่นใน speedrun เพราะว่าเนื่องเนื่องเนื่องด้วยเนี่ยครับก็คือเอิมเมื่อวานเนี่ยผมอัดคลิปไปละแต่มัน crash นะครับแล้วก็เล่นไปพอสมควรแล้วนะก็นั่นแหละ ก็จะมา speedrun ให้ดูแล้วก็บอกวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับผมเกมนี้นะครับผมก็คือเราจะต้องเข้าไปช่วยภรรยาของเรานะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเราไปเนี่ยก็คือมันคงไม่ได้ไปแบบง่ายๆนะครับนะครับ ก็คงจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าจินนะครับ มาตามติดเราไปด้วยนะครับโอเคครับผมวันนี้นะครับผมจะเล่นให้ดูกันว่ามันต้องเล่นยังไงนะครับขั้นแรกก็คือเกมนี้นะครับ มันไม่เหมือนกับ part แรกที่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องมีในส่วนของน้ำมนต์นะครับ แล้วก็เราจะต้องมีจำกัดในเรื่องของตัวเอิม lamp ที่มันต้องใช้น้ำมันด้วยนะครับ ก็คือถ้าไม่มีก็คือมันจะมองไม่เห็นโอเคครับขั้นแรกเราเข้าเข้าไปในนี้เลยครับก็คือเข้าไปเลยครับ
เข้าเลย
จะมีจินออกมานะครับ แล้วก็กด interact เข้าไปนะครับเขาจะบอกว่ามีคำสาปแล้วก็จะมีเสียงคนหัวเราะออกมานะครับ นี่ครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องมาเติมตลอดเวลาก็คือในส่วนของตัว เออเขาเรียกว่าอะไรน้ำมันนะครับ พอเราเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด F นะครับ ว่าเราต้องไปไหนนะครับเขาบอกว่า search around the port and ask neighbor นะครับ ก็คือไปรอบๆเมืองนี้นะครับ แล้วก็อุ้ยว้าว ก็คือไปรอบๆเมืองว่าถามเกี่ยวกับภรรยาของเรานะครับ โอเคครับ ก็ให้เราวิ่งตามไปเลยนะครับไอ้คนผู้ชายข้างหน้าเนี่ย ซึ่งผมมองไงก็ไม่ใช่คนนะเนี่ยไม่ได้ปิดแอบกับกูซะด้วย โอเคครับ เปิดหม้อออกมาครับ จินจะออกมาหนึ่งตัวครับ ว้าว น่ากลัวมากเลยนะครับแล้วเรา
ไอสัตว์ตอนแรกน่ากลัวเราเคยเคยเจอแล้วรอบนึงไม่กลัวไงไอ้เหี้ย
สมัยนั้นที่แบบไม่ได้อัดนะครับ เพราะว่าคลิปมัน crash เนาะ โอเคปะเดี๋ยวเราเข้าไปเลยไปเอ่อไอตรงนี้นะครับ เราจะต้องทำการเข้าไปคุยกับเพื่อนบ้านของเราตรงนี้นะครับ
บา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 
แนะนำให้ปิดประตูด้วยนะนะครับ
บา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 
ก็คือมันจะพูดประมาณว่า
บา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 
เรียกว่าอะไร จะมันจะเข้าไปสวดมนต์ให้เราประมาณนี้นะครับ ให้เดินข้ามสะพานไปนะครับ
ตะกี้กูตะกี้กูตา
ก็คือให้เราไปที่บ้านของคุณลุงนะครับ ลุงของเรานะ ลุงอะไรนะ เอ่อ ไปที่บ้านลุงก่อน
ดูอะไรไม่รู้ เรียกจัง
<laughs> นะครับ เกมนี้ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ถ้าเราไม่ได้เล่นมาก่อน แล้วก็มาเล่นกันเองก็คือภาษาของเขาเนี่ยเป็นภาษาที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไร มันไม่ใช่ภาษาของภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเนี่ยก็คือจะเข้าใจยากนิดนึงนะ นะครับ โอเคครับ เราเข้ามาในบ้านนี้กันเลยนะครับ ถ้ามีเสียงพัดลมพัดลมนี่ขอประทานอภัยด้วยนะครับ เพื่อร้อนนะครับ ดีลง โอเคครับ จะพูดประมาณว่าให้เราไปจำกัดกำกำจัดแม่มดอะไรประมาณนี้นะครับ ลุงจะพูดประมาณว่าลุงเนี่ยแบบ ฝันร้ายอะไรประมาณนี้นะครับ คือภารกิจจะเปลี่ยนทันทีนะครับเวลาเราแบบนี้ นะครับ อืม เออมึงเอาพัดลมออกไปไกลๆบ้างก็ได้นะเสียงโคตรตีเลย
หืม รอ
เออเสียงตี
โดดโดดโดดพอดีเป็นร้อน ช่วยไม่ได้
โอเคโอเคลดลงแล้ว โอเคครับ ไปช่วยเมียฮะ ไอ้ไปไหนแล้วเนี่ย ไปสภาเหรอ
อยู่นี่ ซื้อน้ำมันมา
โอเคครับ พระเจ้าคุ้มครองประมาณนี้ป่ะ โอเคไอ้ไปไหนแล้วเนี่ยไปดูแล้วเหรอไปวายังวะ
ใช่ รีบ
ก็คือให้เราไปที่สะพานนะครับ นะครับก็คุยกับลุงเสร็จเราก็ไปที่สะพานเลยนะครับ Objective จะอัปเดตแล้วเนาะ นะครับเกมนี้ Water มันสามารถกด X นะครับเพราะว่าในส่วนของน้ำเนี่ยเอาไปเป็นน้ำมนต์นะครับเอาไปสาดนะครับอ่าตรงนี้ก็เราไปตรงนี้กันเลยนะครับ
สาดใส่มึงก่อนเลยคนแรก
ใจเย็นๆเนาะพี่โน ตรงนี้จะมีบ้านนะครับเอ่อตรงนี้จะไม่มันผมก็ไม่เข้าใจนะครับที่จะเป็นที่ save ที่สองของเรานะครับ ตรงนี้จะมีบ้านอยู่เนาะแล้วก็จะมีที่เติมน้ำมัน
ตกใจเหี้ย
มีอะไร
ตกใจมึงอะเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
เออ
อ้าวทำไมมันกดไม่ได้วะอ๋อเติมแล้วโอเคไอ้ตรงนี้นะครับถ้าใครมีในส่วนของตัว game pass เอามาจุดไฟได้นะ เออป่ะไม่มีอะไรหรอกบอกเขาบอกเขาเฉยๆว่ามี
เพื่อ
game pass นะ เออ
ไม่ไม่จุดไฟเพื่ออะไรวะ
ก็มันให้สว่างนะ
แต่นั้นลืมละซ้ายหรือขวาวะ
ขวาขวาขวาไปทางขวานะครับ
ขวา
ถ้าไปทางซ้ายจะเจอทางตันนะครับยังไปไม่ได้ครับไปทางขวานะครับ ที่จริงเราก็ไม่ได้มา speedrun หรอกเพราะว่าผมก็เล่นได้แค่แป๊บนึงนะครับแล้วก็ แล้วก็แล้วก็ตายนะฮะเออแล้วก็รู้มาคร่าวๆเท่านั้นนะครับโอเคครับเข้าบ้านไปเลยครับ
ตาย
จะเจอกับผีหัวขาดนะ spoil ไว้เลยเจอแน่ๆแล้วก็เกมนี้ผีเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะครับ โอเคครับ
ถึงละ
เจอกระต๊อบแม่มดแล้วครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ ออกมาเลยครับเร็วครับ
มาดีเฮีย
มาแล้วครับโอ้ยเหี้ย กดแล้วครับแล้วก็เวลาเจอผีนะครับให้เราวิ่งหนีอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องจุกให้จุกมันนะครับแบบ ก็คือมันจะบอกว่าเราต้องกลับบ้านลุงเราก่อนนะครับไอ้ปะกลับออกไปข้างนอกเลยไอ้ไม่ต้องวนหรอก โอเค ต้องสนใจมันนะครับเวลาเจอมันนะฮะ ให้ราดน้ำมนต์คือถ้าเรากด E ที่ตัวมันแล้วแนะนำว่าวิ่งเลยครับ Objective ทำอะไรให้วิ่งกลับไปเลยนะฮะแล้วมันก็จะขึ้นว่า banish ขึ้นนะครับว่าเออว่า เราทำการไล่ผีปีศาจจีนออกไปแล้วนะครับตอนนี้ภารกิจให้กลับไปที่บ้านของลูฮาอะไรเนี่ย Uncle ฮามิซาเนี่ย นะครับให้เราวิ่งกลับไปนะครับโดยการข้ามสะพานไปเนาะแล้วก็ข้ามเลี้ยวซ้ายทางนี้นะครับอืมไป คุณมาถูกไหมถูกถูกถูกทางนี้ทางนี้นะครับ ให้รีบไปเลยนะครับ เพราะว่าผมกับไอซ์เสียเวลามากเลยนะฮะกับการตามหาพวกนี้ใน part แรกนะ ก็คือถ้าแบบไม่รู้จริงๆอ่ะคือจะงงมากเกมนี้เพราะว่าทางไปได้หลายทางมากเลยครับ แล้วก็รู้สึกมันจะมี bug อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เวลาเราเข้าบ้านนะครับ ให้เราปิดประตูด้วยนะฮะนี่ครับ นี่จะมีบอกว่าอะไรอะไรครับ ว่าให้เราไปฆ่าจินตรงนั้นนะครับ
อุ้ยเหี้ยเก้าอี้กระดก
อือฮึนี่ไงเขาจะบอกว่าชื่อซิตินะครับ เป็นเป็นแม่มดนะครับ ก็คืออยู่ในวิลล่าพักในวิลล่านะครับ รอพูดกันไปนะครับ
ฟังมันบ่นอ่ะตรง
อืม ที่จริงที่เรารอเนี่ยก็คือเราจะต้องทำการรอให้ quest มันขึ้นก่อนนะครับไม่งั้นถ้าเราไปทำไปก่อนอ่ะ มันจะไม่ขึ้นให้เราทำอะไรนะ เออ แล้วผมรู้สึกว่าเกมมันจะ bug ด้วยนะ
ๆฟังเหรอ
น่าจะ bug แหละ เออ
ฟังยังอ่ะ
ก็คือแบบเหมือนมึงทำไปก่อนแล้ว แล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ขึ้น quest ให้อ่ะ
เหรอ
เออ มึงก็จะไปต่อไม่ได้อะโอเคครับ stop the witch ครับ แล้วก็ผมจะไม่ผิดว่าผีมันจะออกมานะ นี่ไง มาแล้วว่าใช่ไหม
เสียงมาแล้วแต่ตัวมันอยู่ไหน
รอ คือมันจะ spot ที่บ้านนี้พอดีเลยที่ผมจำได้นะ
นี่ไงเจอละนี่ฮ่าฮ่ามันคุยนั่นแหละยังเลยมันอยู่เนาะมันอยู่ไกลเกิน
ราดน้ำไปยัง รอมันเข้ามาในบ้านก่อน อยู่ตรงไหนอะ
ทีนี้มันอยู่อยู่หลังบ้านอ่ะนี่เสียงใกล้ๆละ
นี่มาแล้วนี่ไง เนี่ยตรงนี้เลยแหละ กูเห็น
ล่าเลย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 
มันรอขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้เว้ย มันต้อง มันอยู่ข้างล่างบ้านแน่ๆ เออ
อืมติดไปถุนแน่ๆเลยกูจะลงแล้วนะ
เพราะว่าลากไปก็วิ่งเลยทั้งนั้นอะไป
เออ
อ้าวไปไหนแล้ว
ไปละ
เอ้าเฮ้ย ไหนวะ
ไม่รู้ไปละ
มึงต้องล่ามันดิไอ้ไม่งั้นมันไม่ตาย
ยังไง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 ล่าเลยล่าเลยล่ายังอ่ะ
ไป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 
มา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 
พอล่าแล้วก็วิ่งหนีเลยนะครับ เออ ก็คือตัวมันจะสั่นนะท่านผู้ชมนะ ไม่ต้องไปมองมันนะครับ เวลาวิ่งเนี่ย คือแบบวิ่งไปข้างหน้านะครับ
เดี๋ยวมันหายก่อนนะตะเกียงก่อน
เออ วิ่งรอบกัน โอเคตายละ
เคยหายละตัวตะเกียง
เติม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 
ไป
ไปเติมก่อนมาหนึ่ง ความน่ารำคาญคือตรงนี้ครับก็คือต้องมาเติมน้ำมันตะเกียงนะถ้าไม่มีคือดับฟึบเลยนะท่านผู้ชมนะ นะครับก็จะมีทางไปวิลล่าทางขวานะครับแต่ว่าเรายังไปไม่ได้เนาะเพราะเรายังไม่ทำการสาดน้ำมนต์ใส่กับแม่มดนะครับซึ่งวิธีการสาดใส่มันก็คือยากเหมือนกันนะ ก็คือ เหมือนว่าครั้งที่แล้วที่ผมเล่นกับไอซ์มันจะบั๊กนะครับเพราะว่ามันจะ อยู่เฉยๆให้เราสาด ก็คือเวลาเราเข้าไปในบ้านนั้นคือต้องระวังนิดนึงนะครับไอ้กระต๊อบตรงเนี้ยครับ อืม อ้าวไฟดับเหรอไออ๋อมึงสาดน้ำมนต์ใช่ไหม
กูเออคุยกับสีน้ำมันต์
เอาเลยเลย อ้าวเฮ้ยโดน
นี่แต่กูโดน
แล้วมันตายไหมตกลง
ไม่ตาย
โอเค
โดนอยู่สองจุดได้
ต้องมาเติมน้ำมันอีก เฮ้ยเติมเติมน้ำด้วยโอเคป่ะ
รีบมาเติมน้ำอีก รอบที่แล้วมันบั๊กไอ้เหี้ยยืนนิ่งๆให้กูเติมให้กูชาให้กูสาดเลย
เออพวกกูเข้าไปก็สาดเลยแบบไม่โดนด้วยเออเดี๋ยวไปเติมมานะครับ
เสียชีวิตฟรีเลยสัส
เฮ้ยแต่ว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันแบบมันรู้ว่าต้องทำยังไงไงครับท่านผู้ชม ไม่งั้นเนี่ยเราจะจมปักตรงนั้นนานมากๆครับแบบ
เล่นไปเกือบชั่วโมงติดกับไอ้ตรงแม่มดตรงนั้นอ่ะ
เออ ก็คือเล่นเป็นชั่วโมงอะครับเพื่อแบบเพื่อ
เฮ้ย ผีอยู่นี่
ใช่เหรอ
อยู่ไหนเออนั่นไง
กดเลยกดเลยกดเลย ละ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 
ไป
โอ้โห
ไปไป
มึงมึงตรงไปเลยเออตรงไปตรงไปครับ
ไปไป
คือเกมนี้ครับสิบห้าวิผมไม่รู้เขานับจากอะไรนะ แต่รู้คือแม่งนานมากนะครับ ป่ะแล้วก็
ไปแล้วไปแล้ว
ทำทรงเหมือนหมอปลาครับเออทำก็นั่นแหละ คือแนะนำนะคือแบบถ้าเจอที่เติมน้ำมันต้องเติมทุกรอบนะครับ อย่าพยายามแบบเจอแล้วไม่ต้องนั่นนะเออแบบ ไม่ต้องหนีมันนะแบบ เข้าไปก็ไปเติมนะครับเพราะเกมนี้เนี่ยมันตะเกียงนี้หมดไวมากนะครับ และถ้าใครพวกมี game pass มาจุดไฟตรงนี้ได้นะครับไม่ขีดนะครับ
วิญญาณจงหายไป
<laughs> เมื่อวานคลิปมัน crash นะครับมันเลยแบบผมอัดวิดีโอแล้วแบบมันไม่มีตัวขึ้นไม่งั้นผมจะมีตัวอย่างขึ้นให้ดูนะเออ โอเคหน้าเพื่อน
กดตัว X นะอย่าลืม
X X X มึงสาดเลยมึงสาดเลยเนี่ยกูรอให้
ตายละ
ตายแล้วป่ะ
รอให้พูดจบก่อน
เสียงโคตรเหี้ย โอเคครับป่ะ
พี่มึงสิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เราคงไม่ต้องนี่ครับ Your boy is hiding in the forest ก็คือเมียอยู่อยู่ที่ในป่านะครับก็คือ อย่างที่บอกครับผมผมไม่ได้ survey ท่านผู้ชมดูก่อนนะว่า เออแบบมันอยู่ยังไงนะแต่เราต้องไปทางซ้ายนะครับอืม
มันมาแล้ว
อืม
จะมาในสาม สองหนึ่งยัง
นั่นไง
มาละ
อยู่ไหนอะ หลัง
ไม่รู้
ไหนวะ
แต่วะ มึงเลิกขำไอ้เหี้ย
เออมันไม่ตลกไอ้เหี้ย
โผล่ตัวมาดินั่นไงเห็นละไอ้สัตว์ มาเป็นเงาเลยไอ้เหี้ยนู่นนะข้างหลังนู่นอ่ะ
นะ
นี่ไง
ละละ
มานี่ไรหัวป่วย
ละจัง เออ
ได้แล้วได้แล้ววิ่ง
เออวิ่งวิ่งเลย
ตันไหมวะ
ไม่ตายไม่ตันถ้าวิ่งไปวิลล่าไม่ตันแน่นอน
วิ่งไปดิ
วิลล่านี่ไปทางขวาเปล่าวะเออ
ใช่ใช่ใช่ขวาขวายาวเลย
ดูดิท่านผู้ชม
สารพระเจ้าเข้าเลยมึง
ผมถึงบอกไงว่าเกมเนี้ยเวลาผีหัวเราะมันน่ารำคาญมากเว้ย เออเสียงเหมือนมึงแบบ ไอ้ฮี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 
จานนี้จะติดบอร์ดเขาบ้างวะ เอาเว้ยเผื่อติดบอร์ดบ้างเว้ย
ป่ะเจอแล้วครับผมในส่วนของวิลล่า
จบภายในสิบนาที
นะครับพอเราเจอวิลล่าใช่ไหมผมให้เราเข้าไปในห้องน้ำใช่ไหมไอ้
ใช่ใช่ใช่ห้องน้ำอยู่กุญแจอยู่
เปิดประตูนี่ครับ ไหนอะกุญแจอ๋อเจอละ
เก็บยัง อยู่ในถัง
โอเคเปิดละ เข้าไประวัง jump scare นะครับ
เจอละ อุ้ยเฮียพ่อมึง พูดเช้าไปมั้ง
<laughs>
พูดเช้าไปมั้ง
โอเคครับแล้วก็ในบ้านนี้
สัตว์
ในบ้านนี้นะครับให้เรามาเติมตะเกียงตรงนี้ก่อนนะ เออ
แม่เลยสะดุ้งเลยเฮีย
แล้วก็ไอ้ข้างนอกบ้านที่มีตรงเติมน้ำน้ำมันแห้งนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาเติมนะ ป่ะ
ไหนตรงตรงไหนวะ
ตรงนี้ครับ
ตู้ไหน
พอเราขึ้นมาตรงนี้นะครับผมมันจะไม่มีอะไรใช่ไหมท่านผู้ชมนะคือแต่แต่ถ้าเรา
อ๋อ
ดูดีๆนะมันดันได้นะครับตรงนี้
เห็นแล้ว
ใครอ่ะกูดึงนะกูดันนะ
เออมึงเอาเลยมึงเอาเลย
นี่ครับ
โอ้
จะเจอคนนอนนั่งชักอยู่นะนี่ฮะ เฮีย พูดมาเลย
Putri is in shock
โอเคครับ โอ้โหเหี้ย
อุ้ยเฮียตกใจ ต้องกลับไปนู่นใช่ไหม
ป่ะ กลับไปหาลุงป่ะ ตอนเนี้ยอย่าตายกันเชียวนะฮะอันนี้ผมไม่รู้แล้วนะ speedrun มีมีแค่ถึงตรงนี้นะเออที่ผมแบบที่ผมแบบประสบการณ์พร้อมแล้วกำได้ใครก่อนแล้วเว้ยไป
เอาไหม
อ้าว
ไป
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไม่มีรถสายนี้ไปได้ป่าวะ
ไม่ได้ไอ้นี่ไงมันสะพานมันพัง
อ๋อ
ต้องไปทางเอ้ยเหี้ย
อยู่ไหนอะ
กูไม่รู้
หลังมึงอะหลังมึงอะหลังมึงหลังมึงหลังมึงมีหลังมึงปิ้น
กูแล้ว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 
ลาลาลาไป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 
กูแล้วไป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 
ประมาณสี่สิบประมาณหายประมาณยี่สิบวิได้มั้งน่าจะกลับมา
ไป คือถือเป็นถึงเป็นตัวละครที่น่ารำคาญมากครับไอตัวไอตัวผีหัวเราะเนี่ย ไอฮิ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 
ที่พ่อหิมะมึงนะ
อืม นะครับเดี๋ยวเราตรงไปในบ้านก่อนนะครับ ป่ะ จำไว้ครับเกมนี้ครับเกมนี้ครับถ้าเจอผีอย่าหันหลังแล้วก็จุกมันนะครับเพราะทางจะตัน
อย่าหันหลัง อย่าหันหลังแล้วจุกมัน
อืมไม่งั้นมันจะชนนะครับ
มึงต้องบอกหันหน้ามองมันเราจูเอ้ยวิ่งหันหลังให้มันอะมองทางเราจูเอา
อืมป่ะ เฮียแม่งน่ากลัวเหมือนกันนะเมียเราเนี่ย
เออ หน้าตาน่ากลัวชิบหายเลยตอนลุกเมื่อกี้ก็น่ากลัว
ว่า เออ ไอสัตว์
ผมมีเลือดด้วยมึงอะ ให้ลุงปุ๊บจบเลยปะ
ก็ เอออันนี้ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเล่นถึงแค่นี้ไง
น่าจบจบไปเถอะ
<laughs> ถึงบ้านลุงแล้วบ้านลุงแล้วเร็ว
มันก็ช่วยเมียได้แล้วอะ ปิดประตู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  เฮ้ยเกะกะว่ะ
อ้าว
ดูหน้าตาใกล้ๆหน่อยสิ
มัน
มึงใส่ชุดแม่มดเมื่อกี้เลยเอาตรงๆนะมึงเป็นแม่มดปะเนี่ย
มึงดูที่มือมันดิ ยังสั่นๆอยู่เลยเนี่ย
โหมือกูนุไททัน
อ๋อมันจะมีแบบพวกแบบ เจ้ากรรมนายเวรใช่ไหมจินเออ But I want you to that Jim will do anything they want อ้าว
จริงๆนะมึงเจอเมียแล้วมึงนะเอ้ยคุยกับเมียได้ด้วยอ่ะ
อ่ะ
โอเวอร์ คุยกับเมียได้ด้วย
พูดเลย โอเคครับ
จบ
นี่ครับเขาบอกว่า while sleeping the piano come for you and your wife นะครับ ก็คือ
เกียทีวะ ติดบอร์ดไหมอ่ะ
จบครับก็คือเหมือนว่า เรา แบบ เหมือนว่ามันจะมีตัวอะไรเข้ามาหาเราตอนกลางคืนนะครับผมตอนที่เราหลับอยู่นะครับก็อันนี้เป็นแบบฉบับจบของผมที่ผมเล่นจบนะฉบับนี้ก็คือ
มี happy เหรอ
น่ามันใช่ปะล่ะมันคือมาเดียวไป happy ปะล่ะ ก็อ่านไม่ทันนะ
มีมีตัวเฮี้ยนี่เข้ามีมีตัวมีตัวเฮี้ยนี่เข้ามาที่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 มึงนอนนี่ happy เหรอวะ
อืมมันก็ไม่ได้ happy นะครับก็ อันนี้เป็นการจบแบบเขาเรียกว่าเราก็ยังไม่ใช่ good ending นะครับมันก็ยังต้องไปทำอะไรอีกเนาะแต่ถ้าเราคุยกับภรรยาเราก็จะจบเลยนะครับก็อันนี้เป็นวิธีการ ending ของผมนะครับก็เป็น ending ที่ก็ มันก็ไม่ต่างจาก
อยากดูว่าติดบอร์ดไหมอ่ะ
จากตายนะครับก็วันนี้นะครับผมสำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ ถ้าผมก็คงทำเป็นแค่แบบ speedrun แบบ bad ending นะครับเพราะว่าผมก็ไม่อยากรู้แล้วว่าอยากเล่นด้วยเพราะเกมนี้นี่คือไม่ใช่อยากเล่นก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรครับว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะยาว
เกลียดเล่น
นะครับแล้วก็ทางมันไปต่อได้เยอะเลยนะครับแต่ผมไม่ได้บอกเนาะก็ถ้าใครแบบอยากเล่นแบบนี้ก็ลองไปเล่นต่อต่อดูครับอันนี้ผมวิธีการหาแบบว่า จบยังไงเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันครับ